ใช้คลายกล้ามเนื้อพบกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้นะครับน้ำมันสมุนไพรทรงชัย
มาชมเกมครับยกที่1ของมวยคู่ที่5ในวันนี้ครับฝ่ายแดงแสนชัย ส.คิงสตาร์ครับ สุดยอดเก่งที่สุดในประเทศไทยครับ123 ปอนด์ รายนี้ชกกับใครนี่ต้องต่อน้ำหนักตลอดครับเก่งเกินตัวครับเรื่องของฝีไม้ลายมือ จัดจ้านครบสูตรทุกรูปแบบครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับได้น้ำหนัก3 ปอนด์เพชรเอกศิษย์เจ้าพ่อ
จากประจวบคีรีขันธ์นะครับ เขาตาม่องลายเขาตะเกียบอะไรนี่มาอยู่ในดินแดนประจวบคีรีขันธ์ซึ่งก็ ดูครับเป็นฝาแฝดคู่สำคัญครับเพชรเอกเพชรโท ต่อยได้สวยงามครับ ทำชื่อเสียงกับศึกวันทรงชัยมาโดยตลอดครับรายนี้ ดูจังหวะ ดูผู้คู่นี้ถือว่าดูแบบมวยคลาสสิกแล้วครับดูฝีมือ
ก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ท่านอธิบดีสุชาติเวชภูมินะครับ ให้เราได้ดูมวยโดยเฉพาะยิ่งคู่นี้นี่แม่ ยอดมวยของประเทศไทยคนหนึ่งนะครับในปี 42
พร้อมทั้งขอกราบขอบพระคุณครับพระท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ ท่านจตุรนต์ฉายแสงครับ ที่ยัง อยู่กับเราที่ตรงนี้ครับ นี่ครับวัดแหลมใต้ครับวันนี้ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกไว้ครับกับการจัดรายการมวยแบบนี้อีก100 ปีก็หาดูไม่ได้ครับ
คู่นี้ถือว่าเป็นคู่เอกของรายการก็ว่าได้นะครับเราแต่ว่าเราไว้คู่สุดท้ายแสนชัยนั้นสุดยอดของมวย เรียกว่าในยุคนี้ในปัจจุบันนี้นะครับปอนต่อปอนนั้นเทียบกันแล้ว แสนชัยส.คิงสตาร์ครับ วันนี้มาเจอเพชรเอกการฟิตซ้อมเตรียมตัวนั้นว่าดีมากครับทราบมาเตรียมตัวมาอย่างดี
ครับนี่เป็นเกมยกที่1นะครับของมวยคู่ที่5ขยับเปิดเกมเข้าหาครับ เพชรเอก จากหัวหินประจวบคีรีขันธ์โอเจอขวา ดูครับแสนชัยตั้งรับสุดยอดฝีมือครับรายนี้ เรียกว่าคู่ต่อสู้นี่ถ้าผิดเหลี่ยมหลงทางนิดเดียวก็เรียบร้อย พี่น้องแฟนมวยก็ยังอยู่กันแน่นเต็มไปหมดครับที่วัดแหลมใต้จังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ วันนี้ครับเพชรเอกนั้นก็ถือว่าสุดยอดของมวยประเภทจังหวะฝีมือเหมือนกันนะครับ เคยขับเคี่ยวกันมาอย่างสนุก แต่ว่าพูดถึงสุดยอดฝีมือแห่งแผ่นดินแล้วต้องมุมแดงนะครับแสนชัยนี่ครับเด้งและซ้ายครับ ตีไม่ได้ด้วยคู่ต่อสู้
วันนี้ต่อน้ำหนัก3 ปอนด์ครับหมดยกที่1
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับยกที่ 2ครับ
บน ครับยก2ครับมวยคู่สุดท้ายในวันนี้ ขยับเปิดเกมเดินเข้าหาครับทางด้านเพชรเอกเน้นที่วงในเป็นหลักครับตอนนี้ ตั้งรับคอยรอคอยสวนคอยโต้ครับแสนชัยมวยที่ออกได้2กาด ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นมวยซ้ายแล้วแข้งขวาคอยออกเพชรเอกไม่สนครับ ปิดไฟหน้าเร่งเครื่องชนแล้วครับตอนนี้
โอ้โหเพชรเอกนั้นเตรียมตัวมาดีครับ วันนี้เปลี่ยนเกมครับจากมวยตั้งรับวันนี้จะสังเกตเห็นว่าเพชรเอกนั้นเดินลุยเลยครับ เดินลุยเข้าไป ใช้ความสดครับชนเข้าไป แสนชัยนั้นใช้จังหวะฝีมือนะครับดูครับลูกหลักลูกเหลี่ยม ตั้งรับไม่ออกอาวุธพร่ำเพรื่อครับ
แม่มวยที่ชกกับแสนชัยนี่ต้องทำการบ้านมาอย่างดีนะครับ นี่ครับแกตั้งรับคอยรอคอยโต้จุกจิก แล้วว่าออกแข้งออกข้างออกไปเรื่อยครับ เหลี่ยมตัวเอาแล้วครับก่อแล้วตี ดันแล้วแทงโอ้ต่างฝ่ายต่างแลกศอกนี่ครับแล้วตามด้วยแข้งซ้าย โอ้โหดูครับแสนชัยเก่งที่สุด123 ปอนด์อยู่ในขณะนี้ครับของประเทศไทยแต่ว่าตอนนี้ต่อน้ำหนัก3 ปอนด์ให้กับเพชรเอกเปิดเกมเร่งรีบไวครับไม่มีการรอไม่มีการเต้นไม่มาจ้องครับวันนี้ เล่นในอย่างเดียวครับเพชรเอก
แสนชัยนั้นใช้กำแพงครับตั้งกำแพงรับ มีลูกถีบคอยตั้งกำแพงเพชรเอกนั้นลงทุนเลยครับลุยเลยครับวันนี้ตั้งใจเต็มที่ครับถือว่าการฟิตซ้อมดีเยี่ยม
ทั้งคู่นี่จะต้องให้มั่นคงนะครับพละกำลัง นี่ใครเหี่ยว ใครช็อตนิดเดียวนี่พูดได้เลยว่าแพ้แน่ นะครับ เพราะฉะนั้นพละกำลังนี่ต้องคงเส้นคงวาครับ แต่วันนี้เกมของเพชรเอกครับ ไม่มีคำว่าแท้จ้องเปิดเกมรับแข้งซ้ายแล้วแทงด้วยซ้ายโต้คืนค้ำยันวันนี้ไม่เกรงศักดิ์ศรีครับเอาละครับถือว่าได้น้ำหนัก3 ปอนด์มีศอกขวามาสลับล็อกปีก ตั้งกำแพงคาหาเหลี่ยมตีไม่ได้ครับ กรรมการณรงค์ธนาจันทร์จากเวทีมวยราชดำเนินครับ วันนี้เรามาร่วมกันหลายๆที่ นี่โอ้ยออกไปเรื่อยออกแข้งออกข้างออกไปเรื่อยครับแสนชัย นี่ครับนี่คือสุดยอดมวยไทย123 ปอนด์สุดยอดที่สุดในขณะนี้ครับ
เพชรเอกนั้นเดินครับติดตลอดครับประเภทไม่ให้หายใจ หมดยกที่2
ส.คิงสตาร์เพชรเอกศิษย์เจ้าพ่อ
ครับเกมยกที่3ครับ มา ชมกันไปเรื่อยๆครับ สุดยอดครับมวยทีวีที่มีอย่างนี้ให้ดู อันดับ123 ปอนด์ของประเทศไทยครับทางด้านแสนชัย ชกกับใครนี่ต้องต่อน้ำหนักตลอดครับวันนี้ก็ต่อ3 ปอนด์ให้กับเพชรเอก เกมมาถึงตรงนี้นี่ เอาละครับชักจะไม่แน่นอนแล้วครับก่อนการชกบรรดาเกจิอาจารย์หลายๆสำนักบอกว่าฝ่ายแดงแสนชัยครับมีภาษีน่าจะได้เปรียบแต่ว่าถึงตรงนี้แล้วนี่ต้องลุ้นเหนื่อยแล้วครับ
<laughs> ครับอย่างที่เรียนให้ทราบครับว่าการเตรียมตัวของเพชรเอกในไฟนี้นะครับตั้งใจโดยเฉพาะเลยนะครับที่จะมาสู้กับแสนชัย นะ การชกในวันนี้จะเห็นครับเกมการชกนั้นเพชรเอกนั้นปกติจะเป็นมวยตั้งรับนะครับวันนี้จะเดินตลอดครับประเภทหายใจรดต้นคอครับ
ต้องทำให้ทางด้านแสนชัย ปอดทำงานไม่ทันนั่นแหละครับเหี่ยวหดหมดแรงแต่ว่าจะหมดหรือไม่ การที่ซ้อมเท่าที่สืบทราบมาบอกโอ้โหวันนี้มาเต็มร้อย แสนชัยสาดแข้งซ้ายเตะแล้วคาเตะแล้วกันออกข้างขยับแล้วออกแข้งซ้าย
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับท่านอธิบดีสุชาติเวชภูมิ ที่ได้ ให้ความกรุณานะครับในการถ่ายทอดสดในวันนี้เรียกว่าท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมมวย จนกระทั่งถึงคู่สุดท้ายนะครับมาตรงนี้ยกนี้ก็ดุเหลือเกิน
ครับ เอาละครับก็เป็นข่าวดีสำหรับแฟนมวยทั่วประเทศที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้นะครับมวยคู่นี้เราถ่ายทอดให้ท่านได้ชมจนจบการแข่งขันนะครับ ถ่ายจนจบการแข่งขันนะครับอันนี้เรียนแจ้งให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับทราบด้วยต้องขอขอบพระคุณไปยังท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ครับ
ครับ
ครับท่านอธิบดีสุชาติเวชภูมินะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้นะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีพระท่านจตุรนต์ฉายแสงก็นั่งชมตลอด นะครับท่านให้เกียรติเป็นประธาน ในการจัดการแข่งขันศึกในวันนี้เราก็นั่งชมกันตลอดจนกระทั่งถึงคู่นี้ยกนี้ดูเดือดเหลือเกินต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดี กรมประชาสัมพันธ์นะครับท่านสุชาติเวชภูมิ
ครับบนเวทีนั้นเป็นยกที่3นะครับ ตอนนี้ดูกันเต็มๆครับสำหรับ นักมวยประเภทคลาสสิกของ มวยในรายการนี้หมดยกที่3ครับ
ครับก็ต้องขอบหารส่วนคิงสตาร์เพชรเอกศิษย์เจ้าพ่อยกที่4ครับ
โอ้โหไม่ฟังเสียงครับเพชรเอก ปิดปีเข้าใส่เลยครับเดินเครื่องเข้าไปเลย ท่านผู้ชมกำลังชมครับสุดยอดฝีมือ ของประเทศไทยครับในยุคนี้
ครับคุณสมมาตรครับแม่บรรดาพี่น้องแฟนมวยถามกันมาเยอะครับว่ามวยคู่นี้ถ่ายทอดจบหรือไม่
ครับ
อันนี้เป็นข่าวดีครับต้องเรียนให้กับพี่น้องแฟนมวยทราบว่าการถ่ายทอดของเรานี่ถ่ายทอดจนจบการแข่งขันของมวยคู่นี้นะครับ
ครับ
ถ่ายทอดจนจบการแข่งขันของมวยคู่นี้นะครับอันนี้แจ้งให้ทราบต้องขอขอบพระคุณไปยังท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกรมประชาสัมพันธ์ท่านอธิบดีสุชาติเวชภูมิครับวันนี้ท่านได้ให้ความกรุณานะครับกับ คณะผู้จัดงานคณะเจ้าภาพนะครับถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมทางบ้านทั่วประเทศไทยได้ติดตาม ศึกในวันนี้จนกระทั่งจบยกสุดท้ายแล้วก็โดย หลังจากที่จบยกสุดท้ายแล้วนะครับคุณสมมาตรหงสกุลคุณชันชัยเพชรวิหารและก็ผมบัญชาอ่อนวิมลพร้อมทั้งอาจารย์องค์อาจใจทัศน์คุณคุณวีรศักดิ์นินกัดคุณพิเชษฐ์เรือนอินนะครับคุณสุชาติชัยศรีวันนี้ก็มาช่วยด้วยต้องขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานกันในวันนี้
ครับ ครับวันนี้ก็ต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ของวงการมวยไทยแล้วครับนะครับที่วัดแหลมใต้แห่งนี้ เรามีมวยสุดยอดของประเทศไทยให้ชมกัน ครับเรามาดูครับมวยคู่ที่6คู่ที่5คู่สุดท้ายนะครับ เดินเข้ามาเพชรเอกนั้นอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าเป็นมวยที่ฟิตซ้อมเตรียมตัวมาดีมากครับวันนี้และตั้งใจเหลือเกินครับว่าจะล้มสุดยอดมวยไทยให้ได้
ต้องยอมรับถึงความเก่งกาจของทางด้านแสนชัยครับ สายตาดีตัวเล็กก็จริงครับแต่ว่าฝีมือมวยนี่เฉียบขาดเกินตัวเป็นมวยที่ชกยากไหวพริบเหลี่ยมตัวไม่ว่าจะเป็นนอกเป็นใน นี่ครับ เหลือเกินครับ ต่อน้ำหนักนี่วันนี้ต่อ3 ปอนด์นะครับ เจอแข้งซ้ายนี่ท้อครับเจอเข้าไปนี่ถึงกับท้อครับเพชรเอก โอ้โหดูครับแกออกแข้งออกข้างออกไปเรื่อยครับ ชกลำบากไม่ต้องเจอหมัดก็ประสาทเสียได้ครับมวยแบบนี้
ครับ จังหวะฝีมือครับ จังหวะฝีมือของนักมวยนั้นเป็นส่วนสำคัญฉะนั้นการออกอาวุธ ใช้เหลี่ยมเข้าช่วยนะครับ พละกำลังนั้นส่วนประกอบครับ หมดยกที่ 4
หมดยกที่4นะครับต้องขอขอบพระคุณครับ
ห้องอาหาร ปลาสองน้ำนะครับ3 นาทีสุดท้ายครับในยกที่5คุณ ดูครับเกมบนเวทีต้องขอบคุณ พี่น้องแฟนมวยที่ร่วมด้วยช่วยกันหลายๆฝ่ายครับนี่จากภาคใต้ก็มีกอเด่นหนูแดง คุณประพิษเตระกุล นี่จากโกลกนี่จะเป็นคุณสุรพลเลอวิสิทธิ์ สุรพลราตรีกุล เฮียเบี้ยวแห่งห้องอาหารปลาสองน้ำและสิ่งที่จะต้องขอบคุณอีกท่านหนึ่งครับเลขาสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยครับคุณณรงค์อุ่นแพทย์นะครับหรือคุณกรมบางกรวย ที่ร่วมด้วยช่วยกันครับงานนี้ ถือว่าบุคคลในวงการมวยเราหลายๆฝ่ายครับวันนี้ที่มาร่วมกันโอ้โหมัน
วันนี้
เป็นที่ปลาบปลื้มใจครับคุณสมมาตร
ครับ เป็นประวัติศาสตร์ ของการแข่งขันชกมวยนะครับในการถ่ายทอดทีวี อย่างที่คุณปะเรียนให้ทราบครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรเป็นนักมวย โอ้แล้วก็แฟนมวยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ โดยเฉพาะยิ่งแฟนมวยทางด้าน มุมน้ำเงินของ เวทีมาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นราชดำเนินลุมพินี วันนี้มา
ครับ
จังหวัดฉะเชิงเทรา
คุณสมมาตรครับต้องขอขอบคุณหัวหน้าคณะทุกคณะเลยวันนี้มาหมดเลย
ฮะ
นะฮะหัวหน้าคณะทุกคณะมาให้เกียรติมาในงานนี้
ครับ
ทุกท่านเลยทีเดียวแล้วก็โฆษกแต่ละช่องนี้ก็มากันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง 3ช่อง
ครับ ฮะ
5 ช่อง 7 นะครับช่อง ITV
ITV ครับ
ช่อง 11
ฮะ
ครับ
UBC มากันหมดเลย
ต้องขอบพระคุณครับนี่แหละครับ บุคคลในวงการมวยก็ร่วมด้วยช่วยกันครับ คนละเล็กคนละน้อย เหมือนอย่างกรรมการก็เช่นเดียวกันครับวันนี้จากราชดำเนินก็มาร่วมกันโอ้
ครับ
ร่วมกับเวทีมวยเดอะมอลล์ท่าพระ นะครับหลายๆฝ่าย งานของเราก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับนี่เป็น ยกสุดท้ายแล้วนะครับคู่สุดท้ายการถ่ายทอดของเราก็คงจะจบลงที่มวยคู่นี้ครับ
ครับเดี๋ยว ครับ เดี๋ยวหลังจากที่กรรมการชูมือเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากที่กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือเสร็จเรียบร้อยคุณชันชัยเพชรวิหารแล้วก็คุณสมมาตรหงสกุลแล้วก็ผมบัญชาอ่อนวิมลคุณวิเชษฐ์เรือนอินคุณวีรศักดิ์นินกัดอาจารย์องค์อาจใจทัศกุลก็ลาท่านผู้ชมไปเลย
ครับ กรรมการก็คงรวมคะแนน